อันนี้เป็นอีกแปลงนะครับที่ลงมือปลูกเมื่อวันก่อน หลังจากที่เตรียมดินแล้วก็ผสมเอาดินนามาผสมด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มแร่ธาตุ ก็ปรากฏว่าเขาเฉา เพราะว่าแดดมันร้อนครับ แดดร้อนมาก แดดร้อนมากเลย พากันเหี่ยวเลย เหี่ยวเฉาเลย ผมก็พยายามจะรดน้ำช่วยก็ไม่เท่าไหร่ ก็ยังคงเหี่ยวเหมือนเดิม ก็เลยคิดไปคิดมา เอา เอาสแลนมากันให้บบังให้ซะเลย ปรากฏว่า เออ เขาเริ่มดีขึ้นครับ เริ่ม เริ่มอาการเริ่มดีขึ้น ใบเริ่มชี้ขึ้นจากที่ตอนแรกคือลงดินหมดเลย ตอนแรกเหี่ยวหมดเลย นี่เริ่มดีขึ้นเยอะแล้ว ก็ปลูกทั้งผักชีใบเลื่อยครับ แล้วก็ต้นหอม แล้วก็แซมด้วยกระเพรานิดหน่อย ค่อยๆแก้ไขไปครับ เจออะไรเราก็ค่อยๆแก้ไขไป พยายามใช้วัสดุที่เรามีนะครับ แต่ดูแล้วน่าจะรอดแล้วแหละ เป็นอีกแปลงที่ภูมิใจมาก ปลูกแล้วไม่ตาย <laughs> เออ เอา เดี๋ยวจะเอารอน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ มาลดอีกทีหนึ่ง เพื่อเพิ่มแร่ธาตุ น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วแหละ